เริ่มต้นกันที่ตัวเลขสถิติของประเทศเวียดนามนะครับในเรื่องของการส่งออกข้าว ปรากฏว่า 8 เดือนแรกของปีนี้ทำสถิติสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เจอเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมครับ สำนักข่าวซินหัวรายงานข้อมูลจากสำนักงานศุลกากรทั่วไปของเวียดนามนะครับก็มาระบุว่าปริมาณการส่งออกข้าวของเวียดนามในช่วง 8 เดือนแรกของปีนี้แตะระดับสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับตัวเลขอยู่เกือบ 6 ล้านตัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้น20%เมื่อเทียบเป็นรายปีครับทีนี้ตัวเลขดังกล่าวก็มีผลครับที่ทำให้มูลค่าการส่งออกข้าวของเวียดนามในช่วงเดือนมกราคมถึงสิงหาคม ปรากฏว่าตัวเลขรวมนะครับอยู่ที่ 3,200 ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นอัตราส่วนที่เพิ่มมากขึ้น34%นั่นก็เลยทำให้เวียดนามนั้นส่งออกข้าวแตะระดับ89%ของเป้าหมายตลอดทั้งปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านี้ครับ CEO ของบริษัทแห่งหนึ่งในเวียดนามก็ออกมาบอกว่าอุปทานข้าวในตลาดเวียดนามก็ยังคงค่อนข้างจะคงที่ในช่วงไตรมาสที่ 4 ขณะที่ความต้องการในหลายประเทศก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับกระทรวงเกษตรและการพัฒนาชนบทของเวียดนามเขาก็ยังคงตั้งเป้าหมายการส่งออกข้าวนะครับว่าจะอยู่ที่ 7,500,000 จนถึง 7,800,000 ตันในปีนี้เนื่องจากว่าสภาพอากาศที่ตอนนี้เริ่มที่จะเอื้ออำนวยแล้วนะฮะ นอกจากนี้ครับสมาคมอาหารในเวียดนามก็ระบุอย่างนี้ครับว่าราคาข้าวส่งออกของเวียดนามก็ยังถือว่าสูงที่สุดในโลกด้วยนะครับโดยถ้าหากว่าไปดูรายละเอียดก็จะพบว่าราคาข้าวหัก5% ตัวเลขนะครับอยู่ที่638เหรียญต่อตันส่วนถ้าเป็นข้าวหัก25%เนี่ยนะครับตัวเลขอยู่ที่623เหรียญต่อตันนะครับก็ถือว่าปริมาณก็เพิ่มมากขึ้นราคาก็เพิ่มมากขึ้นตามลำดับนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ